เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนะฮะขบวนที่มาเป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ จี เอ ทางขบวนหมายเลขอะไรฮะ ใช่เปล่าวะเออใช่นะ จี เอ มาสองวันแล้วมึงเนี่ยนะครับ หมายเลขอะไรฮะโอเคมาแล้วฮะเปิดไฟมาด้วยหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ โอเคตามเวลานะฮะ จี เอ หมายเลขอะไรฮะ สี่ห้าสี่เก้า ใช่ฮะสี่ห้าสี่เก้า อ่า โอ้ยคนแน่นมากเลยอ่ะโอ้โห คนแน่นมากฮะ อุ้ย แน่นทุกที่นั่งเลยมั้งเนี่ย ห้าคันฮะ อ่าโอเคมีตั๋วขึ้นเลยนะครับ
ผู้โดยสารโดยสารที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงจะลงจากขบวนรถ
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
โอเค เนี่ยเป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ขบวนรถที่จอดที่ชานชาลาหนึ่งขบวนรถเร็วที่ร่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์อ่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
มีตั๋วขึ้นเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่รอได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเควันนี้คนแน่นมากเลยนะครับ
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงเวลาสิบสองนาฬิกาสามนาทีค่ะ
อันนี้รถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับเที่ยวล่อง เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะเที่ยวล่องฮะเที่ยวล่อง เที่ยวล่องนะครับเที่ยวล่องนะไม่ใช่เที่ยวขึ้นนะ คันสองหายไป บางวันเอาคันสองมาด้วยนะครับแต่วันนี้หายไป อ่า คนแน่นมากเลยอ่ะ เมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็เยอะนะครับแล้วแต่บางวันก็น้อยน้อยมากนะครับเห็นไหมเขาถ่ายรูปกันเห็นไหม เขาถ่ายรูปหัวใจยังถ่ายได้เลยทำไมผมจะถ่ายไม่ได้ล่ะ นะ โอ้โหหนึ่งสามห้าหกแน่นมากเลยวันเนี้ย นะครับ นะ อย่างที่บอกนะว่าคลิปรีวิวการเดินทางเนี่ยเหลืออีกประมาณสามสิบห้าวันเนาะ จะเดินทางโดยรถธรรมดาสองหนึ่งสองตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ นั่งรถธรรมดาถามว่าราคามันถูกไหมก็ถูกนะครับไม่ค่อยแพงเนาะ แต่ถ้านั่งรถเร็วก็ถูกเหมือนกันมันก็ไม่ค่อยแพงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะพ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นขายน้ำอัดลม ข้าวกับข้าวพวกผัดกะเพรา หลายอย่างฮะนะครับ บนรถไฟไทยมีหมดนะครับ น้ำอัดลมน้ำโค้กยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาห้ามจำหน่ายเนาะ นะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายถ้าขายบนรถไฟเนี่ยมีสิทธิ์โดนจับได้ นะฮะ เนี่ยเป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ อย่างที่บอกเนาะนั่งตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งล่าสุด ก็โดนเลขห้าตลอดเลย ไม่โดนหรอกคันหนึ่งสองสามหกอ่ะไม่โดนโดนคันห้า นะครับ ระหว่างที่รถยังไม่ออกเนี่ยผมสามารถยืนตรงบันไดได้นะ นะครับยืนได้นะยืนได้ เห็นไหม เวลาถ่ายเราก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับเว้นแต่ สังเกตให้ดีนะ เวลาที่รถออกเนี่ย ต้องจับอันนี้ไว้อะ
ไข่ต้มยี่สิบบาท
เนี่ย นะครับต้องจับไว้นะฮะคือเราถ่ายได้ รวมถึงโทรศัพท์ด้วยนะครับ รถยังไม่ออกนี่ผมจำลองให้ดูนะครับเพราะว่าบางทีรถมาจอดรอหลีกไงผมก็ยืนถ่ายประมาณนี้แหละ นะครับ ไม่แน่ก็อาจจะยืนถ่าย อย่างนี้ก็ได้เนี่ย นะครับขึ้นมาหน่อยประมาณเนี้ย เห็นไหมอ่าถ่ายประมาณนี้ นะฮะ ก็ทำคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกเนาะ นะครับนะอดทนรอหน่อยอีกสามสิบห้าวันนะครับ หรืออาจเร็วกว่านั้นนะฮะ อาจจะไปวันที่สิบเอ็ดไม่ก็สิบเมษายนก็ได้นะครับ ก็ถ้าตามกำหนดวันเนี่ยก็คือวันที่ สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือเดือนหน้านะครับส่วนสงกรานต์เนี่ยได้ข่าวว่าเขาจะมีการจัดนะครับ อาจจะมีปาร์ตี้โฟมแล้วก็สาดน้ำได้ปกตินะครับ เพราะว่าโควิดตอนนี้มันก็เริ่มหายแล้วเนาะนะครับ ไม่มีผู้ติดเชื้ออะไรแล้วมั้งนะครับ นะ เดี๋ยวเขาดูกันนะฮะว่าปีนี้เนี่ยสงกรานต์เขาจะให้จัดหรือไม่นะครับ ถ้าให้จัดผมจะถือว่าดีใจมากนะฮะแต่ผมไม่ได้เล่นที่บ้านเกิดที่ชุมแสงนะ ผมไปเล่นที่จังหวัดอุดรธานี นะครับนะ ก็สาเหตุที่ไปจังหวัดอุดรธานีนะฮะก็คือ ลุงผมเนี่ยที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเขาจะแต่งงานกับแฟนเขาแต่บ้านแฟนเขาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนาะก็เลยต้องนั่งรถไฟขบวนรถธรรมดาสองหนึ่งสองจากชุมแสงไปลงรังสิตเนี่ยวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรืออาจเร็วกว่าวันที่สิบสองนะครับอย่างเช่นวันที่สิบเอ็ดหรือสิบอย่างเงี้ยนะครับอาจเร็วกว่าก่อนวันที่สิบสองก็ได้นะครับพอไปถึงเนี่ยก็นอนพักก่อนลงคลิป นะฮะ ก็ อาจจะงดถ่ายคลิปรถไฟสักประมาณระยะหนึ่งนะฮะ นะ พอ พอไปลงรังสิตเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงทยอยลงคลิปเรื่อยๆเพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีเน็ตเนาะนะครับ ถ้าถ้าโทรถ้าโทรศัพท์ย่าผมไม่มีเน็ตเนี่ยผมก็ตุยนะครับต้องถ่ายอย่างเดียวอะนะครับ เพราะว่า มันมี เพราะว่าช่อง YouTube บาง YouTube อะเขาถ่ายรีวิวการเดินทางไงนะฮะ แต่ผมอยากถ่ายยาวๆนะแต่ว่า มันถ่ายไม่ได้อะนะครับแบ่งเป็นช่วงไปเนาะ นะฮะได้แหละไม่เป็นไรนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ รถจอดตอนเที่ยงสามนาที ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะตอนเช้าเนี่ยอากาศหนาวมาก พอช่วงเนี้ย จะเที่ยงเนี่ยร้อนนะครับ บนรถไฟว่าร้อนแล้วนะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยร้อนกว่าเยอะเลย นะครับ เขาบอกว่าอุณหภูมิน่าจะแตะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบกว่าๆนะครับอุ้ยร้อนมากเลยนะ เห็นไหมฮะ แม่บ้านที่อยู่บนรถก็จะกวาดทำความสะอาด นะครับกวาดถูอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนาะกวาดถูพื้นตรงที่เราเดินนั่นแหละนะครับเดินไปเข้าห้องน้ำ นะฮะเห็นไหม จี เอ สี่ห้าสี่เก้านะครับ อ๋อตรงนะผมขออภัยมากเลยสำหรับคนที่ขอถ่ายขบวนหนึ่งศูนย์แปดถึงห้าหนึ่งอ่ะ ขออภัยกล่าวว่าจะรอแม่งเสือกง่วงนอนอีกนะครับเผลอหลับไปเลยบางทีก็ง่วงก็หลับเลย นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายแน่นอน นะครับไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัวว่าคลิปขบวนหนึ่งศูนย์แปดถึงห้าหนึ่งเนี่ยจะไม่มีในช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทมี และลงไว้ได้ด้วยแต่เป็นเป็นคลิปเก่าไม่ใช่คลิปใหม่เนาะนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากดูขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูคลิปเก่าก่อนเลยเลื่อนหาฮะมันลงหลายคลิปมาเนาะ ครับเลื่อนหาเลื่อนหาแล้วจะเจอเองนะครับ ก็ขอนั่งนะฮะลมก็ยังพัดอยู่แต่ถามว่าลมเย็นไหมก็เย็นนะครับแต่อีกสักพักหนึ่งมันก็ร้อน โอเคนะครับ ก็เห็นไหมฮะ แม่บ้านเขาก็จะ เห็นไหม แม่บ้านเขาก็จะกวาดพื้น บนรถไฟ นะครับนะเพื่อให้มันดูสะอาด โอเคเดี๋ยวเดินก่อนแป๊บนึง นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็เวลานั่งเนี่ยจะโดนคันห้าบ่อยมากเลยเนี่ยโดนคันเนี้ย แล้วคนนั่งเยอะด้วยนะครับจะโดนฝั่งซ้ายไม่โดนฝั่งขวา นะฮะ โอเค อย่านั่งคันหกอ่ะแต่แต่คนน่าจะเต็ม <laughs> คันหกเนี่ยมันเป็นสามกึ่งสองเนาะ นะครับสามกึ่งสองก็คือเห็นไหมมันจะมีประตูแบ่งครึ่งเห็นไหม ก็คือ ครึ่งเบาะชั้นสองครึ่งเบาะชั้นสาม นะครับเขาเรียกว่าสามกึ่งสองไม่ก็สามครึ่งสองแล้วแต่นะครับ แล้วแต่คน แล้วแต่คนจะเรียก ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับนะ ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับจากจังหวัดอะไรไม่รู้นะครับเขาเอามาขาย เขามาชุมแสงทุกวันนะครับเขามาลงที่ชุมแสงทุกวันแล้วขึ้นขบวนหนึ่งหนึ่งกลับไป แล้วนั่งรถหนึ่งศูนย์สองช่วงเย็นมาลงอีกแล้วก็ขึ้นสองศูนย์หนึ่งไปที่ที่เคยถ่ายไว้ นะฮะ ก็ถ้าใครเป็นลมบนรถไฟเนี่ยแนะนำให้พกยาดมมานะครับเผื่อบางคนเนี่ยที่มาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็มี นะครับเพราะว่ารีบไง นะ ชั้นหนึ่งปกติดูจะโล่งๆไม่แทบไม่ค่อยมีผู้โดยสารใช่ไหม แต่วันนี้มีมีเยอะด้วย เห็นไหมฮะเสียงที่คุณเคยแกะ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 ต้องเอาตั๋วให้พนักงานนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเคคุณขึ้นมาแล้วนะคุณจะไปลงสถานีนี้นะอะไรเงี้ยเขาจะติ๊กติ๊กทั้งมุม ทั้งล่างทั้งบน นะครับติ๊กติ๊กอย่างเงี้ยนะ ถามว่าติ๊กเพื่ออะไร ติ๊กเพื่อเพื่อเช็คความถูกต้องว่าโอเคคุณมีตั๋วนะ ไขข้อสงสัยไงสำหรับคนที่สงสัยว่า มีตั๋วไว้ทำไม ใครเบิ้ลรถวะ <laughs> แต๊ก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 เนี่ยนะครับ เราต้องยื่นตั๋วให้พนักงานเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อ พนักงานเขาจะได้รู้ว่าอ๋อคุณนั่งตรงนี้นะคุณมีตั๋วแล้วนะคุณขึ้นมาอย่างถูกต้องนะอย่างเงี้ยนะครับหลายคนสงสัยไงนะครับก็ตอบให้แล้ว นะฮะ เสียงเครื่องยังฟิตอยู่ จี เอ สี่ห้าสี่เก้านะครับ พี่ใหญ่ทางขบวนฮะ ฮิเดชิก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็เมื่อวานเนาะสืบเนื่องจากคลิป คีฮะเอ้ยไม่ใช่ คิว เอส วาย ห้าศูนย์สองห้า ห้าศูนย์สองเก้า มาแค่สองหัวนะฮะไม่ได้มาแค่ห้าหัว เอ้ยไม่ได้มาห้าหัวมาแค่สองหัวนะครับขออภัย ไปอบรมพนักงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะไปทดสอบให้พนักงานเนี่ยเขาทดลองขับ นะครับ ต้องมีการอบรมก่อนนะครับ โอเคเที่ยงเที่ยงตรง ประมาณเที่ยงสองเราก็ออกแล้วนะครับนะ เรามาออกตอนเที่ยงสามใช่ไหมตีซะว่าออกก่อนหนึ่งนาทีตอนเที่ยงสองนั่นแหละนะครับเห็นไหมฮะแตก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  โอเค ก็ถ้าใครไม่สบาย รู้ว่าตัวเองเป็นเขาเรียกว่าอะไร จะเป็นลมอ่ะนะครับเอายาดมมาเลยนะฮะ พกได้ฮะบนรถไฟพกได้ย่าผมก็เป็นนะครับเพราะว่าเขาแบบเป็นลมไงนะครับก็ต้องพกยาดมมาด้วยนะ อาจจะเป็นยาดมที่ใช้เป็นกระปุกก็ได้นะฮะกระปุกสีเขียวอ่ะนะครับมีใช้ได้เหมือนกันนะฮะสูบเข้าไปเพื่อให้มันสดชื่น นะครับ ใกล้เวลาออกแล้ว เห็นไหม รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะนะครับ แต่ผมก็อยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆจนถึงวันที่สิบสองเมษายนแล้วเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ชมคงจะสงสัยแล้วแหละเฮ้ยเมื่อไหร่ช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะทำคลิปรีวิวการเดินทางสักทีนะครับ อดทนหน่อยนะอีกสามสิบห้าวันนะนานเลย นะฮะ กำหนดเดินทางเนี่ยคือวันที่สิบสองเมษา แต่อาจเร็วกว่านั้น แล้วแต่ย่าผมนะบางทีก็ไป สิบสองเลยไม่ก็สิบเอ็ดหรือสิบแล้วแต่ย่านะครับ ก็อย่าทำคลิปรถไฟชานเมืองสายแดงรังสิตบางซื่อบางซื่อรังสิตเหมือนกันนะ ก็คือรังสิตกรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตนั่นแหละนะครับเคยนั่งไปอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นถ่ายลงเฟซไม่ได้ลง YouTube ด้วย นะฮะเก๋าไปกรุงเทพเนี่ยไปงานแต่งอะไรเสร็จเนี่ยจะพาย่าขึ้น อย่าให้ย่าขึ้นด้วยนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกแหละนะครับ นั่งจากรังสิตไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์เพราะว่าตอนนั้นมันมีงานสัปดาห์หนังสือแล้วก็นั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาลงรังสิต นะฮะตอนนั้นเนี่ย
ทางสถานีต่อไปขบวนในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่ต้องขบวนที่
ตอนขากลับเนี่ยกรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตเนี่ย นะครับ เดินทางแค่ยี่สิบนาทีเอง
สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเดินทางปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ออกมาตอนเที่ยงตรงมาถึงรังสิตตอนเที่ยงยี่สิบอะนะครับ โอเคออกแล้ว
ออกจากสถานีชุมทางไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
รถจะไปจอดที่สถานีทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพ บ้านตาคีช่องแคจันเสบ้านหมี่ลพบุรี
ปากน้ำโพ
หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์
นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โอ้ยออกไปอย่างเร็วเลยฮะ อ่า โอเค ไปอย่างสวยงาม บาย